สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาก็พามาชมอะไรที่มันสวยๆงามๆ ท่ามกลางบรรยากาศท้องทุ่งที่อยู่ตรงนู้นเห็นไหมทุ่งนากับตอนนี้ก็น้ำเจิงนองเพราะว่าฝนเทลงมานะ อ่าทีนี้ตอนเช้าเช้าลมพัด ลมชายทุ่งพัดมาแบบนี้คุณตาวิถีไทยก็พามาชม ต้นไม้มงคลสวยๆงามๆนี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย ทำไมมีทั้งสีขาว สีเหลืองอยู่ใน ดอกเดียวกัน นี่คือเหลืองคีรีบูนท่านผู้ชมเอ๋ย เป็นต้นไม้มงคลสีเหลืองนี่เป็นสีแห่งความมงคลสีขาวก็เป็นสีแห่งความเป็นมงคลเช่นเดียวกันเนาะ ถ้ามาพูดถึงความเป็นมงคลแล้ว คีรีบูนนี่ถ้าปลูกไว้ที่ไหนมันก็สิเหตุให้แต่แถวนั้นมีแต่ความร่มรื่นความเป็นสิริมงคลอ่าประการที่สอง เหลืองคีรีบูนยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามเห็นไหมตลอดฤดูกาลนะ สีเหลืองของคีรีบูนนี้จะเบ่งบาน คือจะเปลี่ยนกันพอตัวนี้เหี่ยวเฉาไปก็มีตัวใหม่ขึ้นมาแทนที่เห็นบ่ก็จะมีสีเหลืองนี่ได้เห็นกันตลอดทั้งปีโดยเฉพาะนี่นี่นี่เห็นไหม ขึ้นมาทดแทนเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าใครปลูกต้นเหลืองคีรีบูนไว้ก็จะเป็นมงคลตลอดทั้งปีมีความสวยงามตลอดทั้งปี และเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วย แม่นบอกคุณตาวิถีไทยใช่ถูกต้องนะ ทีนี้ นอกจากจะเป็นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศแล้ว เหลืองคีรีบูนยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูบางท่านบางโรงเรียนเอาเหลืองคีรีบูนนี่ไปไว้ในห้องเรียนที่มีชีวิต คือ สวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียนนะ เอาละชั่วโมงนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นเหลืองคีรีบูนเห็นไหม เรามาทำความรู้จัก วาดแล้วครูก็อธิบาย อธิบายแต่ละส่วนใบมีหน้าที่อะไร กิ่งมีหน้าที่อะไร ลำต้นมีหน้าที่อะไรรากมีหน้าที่อะไรก็เป็นวิทยาศาสตร์ล่ะนะการงานพื้นฐานอาชีพเดี๋ยวครูจะพาพวกเธอแยก ปักชำหรือตอนกิ่งเหลืองคีรีบูนเพื่อเอาไปจำหน่ายเห็นไหม เป็นต้นไม้เศรษฐกิจเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้อีกสายพันธุ์หนึ่งได้ท่านผู้ชมหรือ เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกนะขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่เอาต้นเหลืองคีรีบูนมาฝากยายมันสวยจริงๆยายก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาต้นอะไรนะ ทำคอนเทนต์ลง YouTube ก็ได้เหลืองคีรีบูนนี่แหละที่พวกเธอเอามาให้ยายมันช่างเหมาะเจาะจริงๆว่าซั่น <laughs> คุณยายยูทูบเบอร์เนาะเออได้โอกาสเลยทันทีเอาไปเป็นของฝากของที่ระลึก อ่าขึ้นบ้านใหม่คล้ายวันเกิด Happy Birthday ก็ยังได้นะเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือเหลืองคีรีบูนไม้มงคลไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้เป็นของฝากของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม